เริ่มต้นด้วยความตื่นเต้นที่ยากจะบรรยายได้ ทีมฟุตซอลชายอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีของไทยกำลังเตรียมตัวพร้อมลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า พร้อมเป้าที่จะล้มทีมเวียดนามให้ได้ ซึ่งนี่คือช่วงเวลาที่แฟนบอลไทยทุกคนรอคอยมานานแล้ว แต่มาดูกันว่าทีมเล็กของเราจะสร้างประวัติศาสตร์ได้หรือไม่ อย่าพลาดรายละเอียดที่น่าสนใจ เพราะต่อไปนี้จะมีเรื่องราวที่น่าติดตามมากมาย ข่าวล่าสุดเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนาทีบอกเล่าถึงความเคลื่อนไหว เตรียมทีมฟุตซอลชายรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีที่จะเข้าสู่การแข่งขัน ชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า หรือชื่อเต็มว่าอาเซียน U สิบเก้า Boys Futsal Championship สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ที่โรงยิมเนเซียม สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีสำหรับผู้ที่ยังใหม่กับโลกฟุตซอลลองนึกถึงเกมฟุตบอลในสนามเล็กๆที่เน้นทักษะความว่องไวและความแม่นยำในการยิงประตูมากกว่ากำลังกาย มันเป็นกีฬาที่น่าสนุกและดูเดือดไม่แพ้กันเลยคอ ฮะ ทีมชาติไทยชุดนี้ถูกจัดให้อยู่ในสาย เอ ซึ่งเป็นสายที่มีความท้าทายไม่น้อย เพราะพวกเราจะเจอคู่แข่งอย่างเวียดนาม และบรูไนในสาย บี นั้น จะมีทีมอินโดนีเซียเมียนมามาเลเซีย และกัมพูชาเผชิญหน้ากันโดยทีมที่ได้อันดับหนึ่งและสองจากแต่ละสายจะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นระบบที่เรียบง่ายแต่ตัดสินใจยาก เหมือนการคัดเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดในกลุ่มเพื่อชิงตำแหน่งสูงสุด และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด เมื่อวันจันทร์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ผู้ฝึกสอนใหญ่บุลเลอร์เจริญวงศ์พร้อมทีมงานได้เรียกผู้เล่นที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้ว ยี่สิบ คนเข้าสู่การฝึกซ้อมมื้อแรกที่อาคาร เอฟ เอ Thailand ผู้เล่นทั้ง ยี่สิบ คนนี้มาจากสถาบันต่างๆทั่วประเทศช่วยให้เราเห็นถึงความหลากหลายและศักยภาพของเยาวชนไทยในการกีฬาประเภทนี้ลองนึกภาพดูสิถ้าคุณเป็นแฟนฟุตซอลคุณคงอยากรู้ว่าผู้เล่นคนใดจะกลายเป็นดาวเด่นในสนามและนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของอนาคตนักฟุตซอลไทยเลยก็ได้ รายชื่อผู้เล่นที่ได้รับเลือกได้แก่ ฉัตรมงคลหอมหวน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี และสโมสร ราชภัฏเพชรบุรี ณัฐดนัยทิพย์เมืองจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหก วัชรินทร์ เกิดเงินจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสมุทรสาครและสโมสรการท่าเรือ เอ เอส เอ็ม ธนาคิมดอกพิกุลจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี พานทองแท้ปลื้มจิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ภูมิภูชิตฮวบอ่ำจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตและสโมสรแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ด สุกฤตมาขนจากโรงเรียนปทุมคงคา กิติพัฒน์ศรีแจ่ม จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีและสโมสรราชภัฏเพชรบุรี ณัฐพลสังขวน จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการและสโมสรบลูเวฟชลบุรี ภาคภูมิเทียมตีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีและสโมสรราชภัฏเพชรบุรี นอกจากนี้ยังมีเศรษฐวุฒิสีทองจากโรงเรียนราชวินิต มัธยม และสโมสร ราชนาวี นพโรจน์ รวิเลิศวัฒน์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราม และสโมสรบลูเวฟชลบุรี มนทนะจันกระจ่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี วรคุณปุญญาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เสริมสุพัฒน์ยิ่งนอกจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ พุทธิพงศ์สุริยานนท์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตและสโมสรไอมาเน่ฟุตซอลเซ็นเตอร์ ชยุทธอยู่ศรีจากโรงเรียนราชวินิต มัธยม และสโมสรบลูเวฟชลบุรี ธนกฤษอ้วนศรีจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต วิทยาเขตร่มเกล ฮาและสโมสรเกษมบัณฑิต เอฟ ซี ธนธนกรดีกลางจากโรงเรียนปทุมคงคา และสโมสร ธรรมศาสตร์สแตลเลียน และสรวิทย์สิริสวัสดิ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีแต่ที่น่าสนใจคือการฝึกซ้อมนี้จะดำเนินต่อเนื่อง ตั้งแต่วันนี้จนถึงการแข่งขันประมาณ สอง เดือน เพื่อให้ผู้เล่นทุกคนเข้าสู่ฟอร์มที่ดีที่สุด เหมือนการเตรียมเครื่องยนต์ก่อนออกเดินทางไกล ทีมงานผู้ฝึกสอนมีแผนให้ทุกสัปดาห์มีเกมอุ่นเครื่องหนึ่งนัด ในทุกวันเสาร์เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ที่จะเผชิญหน้ากับ เจ ที Truck นครราชสีมาณอาคาร เอฟ เอ Thailand และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจมากขึ้น มีทีมจากต่างประเทศหลายทีมที่ยื่นเรื่องขอรับคิวอุ่นเครื่องกับทีมไทยชุดนี้ด้วย ซึ่งอาจเป็นโอกาสที่ดีในการทดสอบความพร้อมแต่ก็ทำให้หลายคนสงสัยว่าการเผชิญคู่แข่งที่มีสไตล์ต่างกัน จะช่วยพัฒนาทีมไทยได้มากน้อยแค่ไหน รอสรุปอย่างเป็นทางการอีกทีนะคะ บุลเลอร์เจริญวงศ์ผู้ฝึกสอนใหญ่เปิดเผยความคิดเห็นว่าการแบ่งสายจากการจับสลากนั้นเป็นไปตามที่คาดไว้การเจอเวียดนามถือเป็นคู่แข่งที่เราไม่ควรประมาทเพราะทีมชุดเล็กของเขามักจะมีสไตล์การเล่นที่คล้ายกับทีมชุดใหญ่ของเวียดนามเป้าหมายของเราคือการคว้าแชมป์ให้ได้เราจะทำงานหนักเพื่อความสุขของแฟนฟุตซอลไทยและนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนเห็นต่าง บางคนอาจคิดว่าความมั่นใจนี้ฟังดูทะเยอทะยานเกินไปเพราะเวียดนามเคยเป็นคู่แข่ง ที่ยากลำบากในอดีต คุณคิดอย่างไรมันเป็นการตั้งเป้าที่สมจริงหรือเป็นความเสี่ยง สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันเปิดสนามวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ที่โรงยิมเนเซียมอบจังหวัดนนทบุรี จะเริ่มต้นดังนี้ เวลา สิบสามนาฬิกา U สิบเก้า สาย B อินโดนีเซีย พบกัมพูชา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที U สิบเก้า สาย B เมียนมาพบมาเลเซีย และ ยี่สิบนาฬิกา U สิบเก้า สาย A ไทย พบบรูไน ซึ่งเป็นแมตช์แรกที่สำคัญมากสำหรับทีมเรา มันเหมือนการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไป การแข่งขันระดับอาเซียนนี้ไม่เพียงแต่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับเยาวชนกีฬาเท่านั้นแต่ยังช่วยสร้างความภาคภูมิใจในระดับภูมิภาคถ้าทีมไทยชนะได้มันอาจเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆในประเทศหันมาสนใจฟุตซอลมากขึ้น แต่ถ้าสูญเสียหลักจะมีใครโทษว่าการคัดเลือกผู้เล่นไม่เหมาะสมหรือไม่ นี่อาจเป็นประเด็นที่ถกเถียงได้นะคะ เพื่อติดตามข่าวสารที่อัปเดตและน่าสนใจแบบนี้สามารถเยี่ยมชมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินนูส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช และอย่าลืมติดตามเราบน Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อินนูส ดอท โค ดอท ที เอช Twitter เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช อินนูส YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ซี สแลช อินนูซิน TikTok เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ทิกตอก ดอท คอม สแลช อินนูส และ ไลน์ Official Account inus เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เพจ ดอท ไลน์ ดอท เอ็ม อี สแลช อินนูส ตอนนี้คุณคิดอย่างไรกับทีมฟุตซอล U สิบเก้า ไทย มั่นใจว่าพวกเขาจะเอาชนะเวียดนามได้หรือเปล่า และใครเป็นตัวเต็งแชมป์ในสายตาคุณ บอกเราในคอมเมนต์สิ ถ้าคุณเห็นต่างกับความเห็นของโค้ชหรือคิดว่าการอุ่นเครื่องกับทีมต่างชาติ เป็นความคิดที่ดีมาแชร์กันเลย การสนทนาจะช่วยให้เราเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ